สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ DailyLife นะจ๊ะ และโอ้ทางนี้ก็แบบเริ่มลุยงานกันแล้วนะ ครับ นี่
ต้องวัดไหมพี่ วัด
โอเค
เขาเรียกเหล็กอะไรนะ
ไหน
ทันไหมพี่ตอนนี้ขึ้นแล้วหนึ่งตัวครับ
เดี๋ยวจะดึง
จะได้ดึงเชือกแล้วก็ปล่อย ท้ายไปก่อน
วันนี้กัปตันเอาจริงครับผม ว่าในสิบที
โอ้โหนี่ระดับน้ำ
เอาได้ป่ะ นี่ไม่ได้ยัง
มีปีกเอาไหม โอ้โหปีก
ที่จันตัวที่สองนี่คือจันทันนะผม
ส่งให้ตัวนี้เนาะ
จันทัน
จันทันตัวที่สองขึ้นแล้วครับทุกท่าน
สวยเนาะ
กี่อันครับผม
ยาวสวยป่ะ
ห้าตัว
นี่จันทันหรอไม่ใช่จันลันหรอ
ลงอีกครับ นิดนึง อีก โอ้ขึ้นแล้ว ใส่แล้วมันเปียกในมือ
ยอดเก็บให้พี่เราดูไหม ดูให้
อันนี้พี่ขึ้นเปียก ปีกมีหางด้วย
นี่ดิมาจะลาวมีหาง
หางรถเครื่อง
จับไปจับจับนั่นคือว่า
แต่
ตัวกัน
ดูเนาะ
หางป่ะ เออ
เดี๋ยวเลื่อนนี้พี่เนี่ย เลื่อนตัวนั้น
มันยองมันยองมันยอง หางอ่อน
ได้ปะ
ยังไม่ซักเลยว่ะหัวดีเนาะ
พันตัวที่สอง
หน้าเต้นอยู่ข้างหน้าเลย
นี้ก็ได้ไปแล้วสองเส้น ก็จะเหลืออีก3เดี๋ยวเราต้องดึงเชือกเหลือท้ายมาให้ เพื่อที่จะเตรียมพันตัวต่อไปให้มันเสมอกันเนาะ ก็ โอเค
งานเดินเร็วเนาะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยทุกท่าน แชร์ปูพันเช้าเลยวันนี้ตั้งแต่เช้า ครับ อุ้ยของใครตรงนี้เหรอ
ยัง
เชือกเหรอน้อยไปลงเลยนะ ได้
โอเคบ๊ายบายอ้าวใจ
รู้สึกมันได้งานก็แวบไม่แล้ว โอ้เชื่อแบบหลับตาสุดยอดจริงมาก
ตอนนี้ก็หลังจากตอนแรกเราเชื่อมฝั่งโน้นนะครับ ผมไม่รู้นะเรียกว่าอะไร แล้วก็มาเชื่อมฝั่งนี้ก็ โอ้ ไม่กี่ทีฝั่งนี้ก็น่าจะเชื่อมเสร็จแล้วนะครับ เอาล่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย จุ๊บๆ